ผมคิดว่าผมก็ทำดีที่สุดแล้วล่ะ ผมไม่ได้ต้องการมีอำนาจไม่ต้องการต่าง ผมขาดทุนลงทุกวันนะ ผมขาดทุนอะไรรู้ไหม เพราะผมไม่ได้ผลประโยชน์อยู่แล้วแต่ขาดทุนของผมคือขาดทุนชื่อเสียงผมถูกทำลายโดยคนใส่ร้ายป้ายสีผมเยอะพอควร ต่อต้านต่อเต้อะไรไม่รู้อะมันชอบพูดเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องอะผมก็ขี้เกียจโมโหนะ นี่ผมขาดทุนแล้วนะสองขาดทุนในเรื่องของชีวิตผมความปลอดภัยของผมก็ขาดทุนนะ สามคือขาดทุนที่ผมจะไปพักผ่อนของผมเวลาผมก็น้อยลงไปเรื่อยๆในการที่อยู่ในในการทำงานแบบนี้นะความกดดันก็สูงนะแล้วผมจะได้พักผ่อนเมื่อไหร่ผมก็ขาดทุนนะ แต่ทั้งนี้ก็เพื่อผมก็จำเป็นต้องต้องทำนะรักษาสถานการณ์ให้ได้แล้วเดินหน้าประเทศให้ได้วางพื้นฐานให้ได้ เพราะอะไรเพราะว่าผมผมผมคิดแต่เพียงว่า <coughs> ผู้ได้รับกำไรต้องเป็นประชาชน ประชาชนจะเป็นผู้ได้รับกำไรจากที่ผมขาดทุนไปแล้วเนี่ยนะ ผมก็พูดกับรัฐมนตรีทุกคนให้เข้าใจว่าผมคิดแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นท่านท่านคิดแบบผมได้ไหมทุกคนก็โอเคหมดอะคือผมบอกว่าทุกคน ขาดทุน สามสี่ อย่างไปทั้งหมดนะฐานะทางสังคม คนคนรักก็เยอะคนเกลียดมากเกลียดน้อยก็เยอะขึ้น มันไม่มีความพอดีหรอก ถ้าผมอยู่เฉยๆอ่ะผมปล่อยบ้านเมืองไปอย่างที่ผ่านมาก่อนยี่สิบสองวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เหมือนกันนะแต่ทั้งหมดนี้มันอยู่ที่พื้นฐานก็คือว่าความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน
มันจะดีหรือเปล่า
ถ้าทุกคนคิดว่าผมทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจก็โอเคก็สนับสนุนผมถ้าคิดว่าผมมีนอกมีในก็เขาจะว่าอะไรผมก็รับมารับหมดอะนะไม่รู้จะทำไง นะผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้อะไรเลย นะแต่ผมก็ได้ความไว้เนื้อเชื่อใจจากประชาชนส่วนหนึ่งจะมากก็น้อยก็ไม่รู้ละ ที่เขาไว้วางใจผม นะผมก็เอาส่วนนี้มาชดเชยส่วนที่ผมโดนตำหนิโดนว่าโดนอะไรต่าง มันก็ทำให้ผมมันหล่อเลี้ยงจิตใจผมให้อยู่ต่อไป